แกะ แกะ
เอาโชว์ดิ
แกะ
กรรไกรมา
ชื่ออะไรนะ กิสกี้ อันนี้ชื่อตัวอะไร แพนด้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันชื่อว่าไอแมน เป็นหมีตัวสีขาว ไม่เอาดีกว่าไม่เอาแพนด้า
ขอบพระคุณกิจกรรมดีๆจาก เพจ ที ดี Moto กับแอดมินกลุ่ม Facebook นะครับ ของ Honda Nova ขับสายปั้น ทู ที Thailand จัดกิจกรรม ทายเลขท้ายสองตัว ผมก็ทายถูกแล้วก็ได้รับคาบู N โปรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ได้ถึงมือที่บ้านแล้วก็ให้พ่อรับให้ เดี๋ยวผมกลับไปเดี๋ยวผมจะไปจัดการเทน่า อันนี้ผมเพิ่งซื้อมาใหม่ล่าสุดเดี๋ยวจะจัดการ ใส่คาบู N โปรที่แอดให้มานะครับ ขอบคุณครับ จากกิจกรรมดีๆ ของแอดมิน ในกลุ่ม Facebook และเพจ ขอให้จัดกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปขอบคุณครับ ฝากกดติดตาม ยูทูบ และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ